อุ้ยพี่กรณ์ดูรถคันนี้สิ สวยอ่ะฟังอยากได้อ่ะ
รายได้มันไม่แน่นอนไฟแนนซ์เขาไม่อนุมัติหรอก
เราก็ต้องหาคนค้ำใช่ไหมพี่
แล้วใครจะมาค้ำให้เราอ่ะ
นัดเขาคงช่วยค้ำประกันให้กับพี่กรณ์ไม่ได้หรอกค่ะ
แกให้ฟ้าช่วยค้ำให้พี่หน่อยสิ
ให้ผมช่วยเรื่องอื่นได้ไหมพี่
ต่อไปนี้นะไม่ต้องมานับถือเป็นพี่น้องกันอีกไปฟาง กลับบ้าน
โอ้ยพี่กรณ์ดูรถคันนี้สิ สวยอ่ะฟังอยากได้อ่ะ
แต่เราทำฟรีแลนซ์นะฟาง รายได้มันไม่แน่นอนไฟแนนซ์เขาไม่อนุมัติหรอก
แล้วทำไมฟรีแลนซ์คนอื่นเขายังซื้อได้เลยอ่ะ
เขาอาจจะซื้อเงินสดหรือไม่ก็ดาวเยอะสักหน่อยสัก 30% มั้ง
รถ800,000ดาว30ก็200,000กว่าเลยเหรอพี่
ประมาณนั้น
แต่ถ้าเงินไม่ถึงอ่ะเราก็ต้องหาคนค้ำใช่ไหมพี่
แล้วใครจะมาค้ำให้เราอ่ะ
มันก็ต้องมีสิ
อ้าวพี่กรณ์ สวัสดีค่ะ
ไอ้นัทอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
พี่มีเรื่องจะคุยกับมันสักหน่อย
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะพอดีว่านัทเขาติดสายที่ทำงานอยู่อะค่ะ
เมียคุณนัทนี่ท่าทางดูเอาเรื่องเลยนะ
<laughs> เขาคงมองว่าฟางสวยละมั้งไม่มีอะไรหรอก
บ้า มีแต่น้ำเปล่าเหรอคะ
ผมขอกาแฟร้อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
งกจังเลยอะรับแขกด้วยน้ำเปล่าเนี่ยนะ
สงสัยต้องบอกไอ้นัทมันแล้วล่ะ มาต้อนรับผู้มีพระคุณแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่มีปัญหาเลยครับ ผมทำงานส่งทันเวลาแน่นอน งั้นผมขอออกจากการประชุมก่อนนะครับ ฟ้า พวกเขาอนุมัติงานผมแล้วอ่ะ
ดีใจด้วยนะคะ
เดี๋ยวถ้าเราได้เงินมาคราวนี้เนี่ย เอาไปฝากธนาคารหมดเลยไหวไหมฟ้า
ไหวค่ะ ตอนนี้ค่าผ่อนบ้านมีใช้ไปอีก3 เดือนเลยนะคะ
แต่ภาระผ่อนบ้านเนี่ย คุณต้องรับผิดชอบเป็นชื่อของคุณ ผมเกรงใจคุณจริงๆอะ
แต่ทุกวันนี้ค่าผ่อนบ้านก็เป็นเงินจากการทำงานฟรีแลนซ์ของคุณนะคะ
ตั้งแต่ผมแต่งงานกับคุณเนี่ย ผมก็มีเงินเก็บมากขึ้น ผมนี่มีเมียดีจริงๆ นี่ มาตามผมไปกินข้าวใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ มีแขกมาหาคุณต่างหาก
ใครอ่ะ
พี่กรณ์ค่ะ
ได้นะ เรื่องแค่นี้เองอ่ะ พี่ไม่ได้มาขอเงินกันสักหน่อยนะ
พี่กรณ์คะ ฟ้าว่า นัดเขาคงช่วยค้ำประกันให้กับพี่กรณ์ไม่ได้หรอกค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่กรณ์ลืมไปแล้วเหรอคะว่านัดเขาก็ทำงานฟรีแลนซ์เหมือนกับพี่กรณ์ ธนาคารเขาคงไม่ให้คนที่ทำงานฟรีแลนซ์รายได้ไม่แน่นอนค้ำประกันให้หรอกค่ะ
แล้วพวกแกผ่อนบ้านนี้ได้ไง
บ้านนี้ ผ่อนเป็นชื่อฟ้าพี่ ฟ้าเขาทำงานประจำ ธนาคารก็เลยเห็นว่ามีอาชีพแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงนะครับ ก็เลยผ่อนได้
อืมเอองั้นเอางี้นัดแกให้ฟ้าช่วยค้ำให้พี่หน่อยสิเดี๋ยวเรื่องผ่อนเนี่ยพี่ผ่อนเองรับรองฟ้าไม่เดือดร้อนเลย
มันเหมือนเป็นการโยนความรับผิดชอบให้ฟ้าเขานะครับ ให้ผมช่วยเรื่องอื่นได้ไหมพี่
โอ้ยนัดแกคิดสิทุกวันนี้แกได้ดีเพราะใครไม่ใช่เพราะฉันเหรอที่ฝากงานให้แกเนี่ย แล้วอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะเว้ยว่าบริษัทนั้นมันส่งงานให้แกประจำอ่ะ
พี่กรณ์ครับ แต่ผมก็สำนึกถึงบุญคุณพี่ตลอดเลยนะครับ
นี่ขนาดแกสำนึกนะแกยังกล้าปฏิเสธฉันเลยโอ้ยอย่าพูดดีกว่าเหมือนขี้ฟันว่ะ
เห็นใจผมหน่อยนะครับพี่ ผมไม่อยากให้ฟ้าเนี่ย เขาต้องมาเดือดร้อนเพราะผมกับพี่ครับ
ตายแล้ว นี่คุณบอกว่าพี่กรณ์ทำคุณเดือดร้อนเหรอ
โอ้ยนัดไอ้เนรคุณ
ถ้าพี่จะทวงบุญคุณผม พี่ก็ช่วยทวงในเรื่องที่ผมสามารถคืนให้พี่ได้นะครับ อย่าเอาเรื่องบุญคุณระหว่างผมกับพี่ แล้วให้ฟ้าเนี่ยเขาต้องมารับผิดชอบแทนผม
พอแกมีเมียแกก็เปลี่ยนไปนะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะป่านนี้แกช่วยฉันแล้วนัท
จากวันนี้หรือเมื่อก่อน ผมก็ช่วยค้ำให้พี่ไม่ได้อยู่ดีครับ แต่ในเมื่อพี่มาวันนี้แล้วเนี่ย ผมก็จะช่วยพี่เท่าที่ช่วยได้ แล้ว พี่จะดาวน์รถเท่าไหร่ครับ
ก็ 30% อะประมาณ 240,000 อะ
ฟ้า ผมไปช่วยพี่กรณ์ดาวน์รถได้ไหมอะ
ค่ะ
งั้น เดี๋ยวผมจะช่วยค่าดาวน์รถของพี่งวดนี้นะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ก็ยังดี แต่ต่อไปนี้นะไม่ต้องมานับถือเป็นพี่น้องกันอีก และฉันจะไม่แนะนำแกให้ใคร และจะไม่ช่วยเหลือใดๆแกอีก ไปฟาง กลับบ้าน
ขอบคุณมากนะคะนัทที่ไม่บังคับฟ้าให้เซ็นค้ำประกันให้ใคร
ใครมาฟัง
จะใครซะอีกล่ะ ก็ไอ้พวกไฟแนนซ์น่ะสิพี่
นี่มันคงมาทวงค่างวดรถแน่เลยวะ
ฟางกลัวพี่ฟางไม่กล้าออกไปไหนเลยอ่ะไม่กล้าไปเดินตลาดไม่กล้าไปซื้อข้าวเลยพี่เราจะทำไงดีอ่ะ
จะโวยวายทำไมเนี่ยพี่ก็กลัวเหมือนกัน
พี่กรณ์ไปขอให้ไอ้นัทนั่นช่วยสิมันติดหนี้บุญคุณพี่อยู่ไม่ใช่หรอ
พี่กรณ์ เรื่องบุญคุณระหว่างเราเนี่ย ผมชดใช้พี่หมดแล้วนะครับ
อะไรนะ
แล้ววันนั้นเนี่ย พี่ก็เป็นคนออกปากตัดขาดกับผมเอง พี่จำได้ไหม
ก็ยังดี แต่ต่อไปนี้นะไม่ต้องมานับถือเป็นพี่น้องกันอีก และฉันจะไม่แนะนำแกให้ใคร และจะไม่ช่วยเหลือใดๆแกอีก ไอ้นัทไอ้สารเลวแกนี่มัน
พี่กรณ์คะ บุญคุณที่ช่วยเหลือคนถ้าไม่ทวง คนก็อยากจะตอบแทนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าพี่กรณ์มาทวงมากๆและมาล้ำเลิกบุญคุณแบบนี้ สุดท้ายมันก็จะหมด และจบลงแบบไม่มีเยื่อใยแบบนี้ละค่ะ
ฟางกลับบ้าน
ชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่นอนจริงๆเลยนะคะ ถ้าวันนั้นคุณมาขอร้องให้ฉันเป็นคนช่วยค้ำประกัน วันนี้เวลานี้ เราต้องมานั่งชดใช้หนี้แทนพวกเขาแน่ๆเลยค่ะ
การช่วยเหลือผู้อื่น ควรทำด้วยความเมตตา อย่าช่วยแล้วตั้งหน้าตั้งตาพูดจาลำเลิกหรือทวงบุญคุณ มันจะทำให้ความดีที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นไปนั้น หมดสิ้นลงในพริบตา
ก็ยังดี แต่ต่อไปเนี่ยนะไม่ต้องมานับถือพี่น้องกันอีก ติดตรงนี้แล้วเดี๋ยว นี่ขนาดแกสำนึกนะแกยังปฏิเสธฉันเลยอย่าพูดดีกว่าไอ้นั้นเหม็นปากว่ะ
เห็นใจผมหน่อยเถอะนะครับพี่กรณ์
นัดเขาคงช่วยค้ำประกันให้กับพี่กรณ์ไม่ได้หรอกค่ะ
อ้าวแล้วพวกแกผ่อนบ้านนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไม
อ๋อ จะโวยวายทำไมเนี่ย
เข้าที่นี่เลยเหรอ
เออเข้าที่นี่เลย
ผ้าม่านไม่สวย
ว่าอะไรนะ
<laughs> ช็อตกันหมดแล้วตอนนี้
เรื่องบุญคุณระหว่างผมกับพี่ผมจะทำอะไรมา
ไอ้นัทไอ้สารเลวแกนี่มัน
พี่กรณ์คะ อะไรนะบุญคุณ
ช่วยเหลือคน
ช่วยเหลือคน
คนก็อยากจะ
สับมันแบบ
แต่ถ้าทวงมากๆก็เริ่มบุญคุณ
ไอ้ยูมันก็จับ
พี่กรณ์คะ บุญคุณที่ช่วยเหลือคนอะ ถ้าไม่ทวงคนก็อยากจะตอบแทนอยู่หรอกนะคะ แต่ถ้ามาทวงบ่อยๆแล้วมาลัง คิดไว้แล้ว ชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่นอนจริงๆเลยนะคะ ถ้าวันนั้นคุณใจอ่อน